ในเบรกแรกนะครับเราจะไปกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนอายุ 10 ปี 12 ปีเป็นฟุตบอลงานวัดนะครับโรงเรียนวัดดอนปรูนะครับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้มีทีมต่างๆมาร่วมแข่งขันไปติดตามบทสัมภาษณ์นะครับโค้ชที่นำน้องๆเด็กๆมาแข่งขันในวันนี้กันครับ
รายการนี้คือเรามาทุกปีแต่ 2-3 ปีที่ผ่านมาอาจจะมาในนามของทีมเก่าที่เคยอยู่ก็คือวัดกู้จูเนียร์แต่ตอนนี้ก็ได้ เปลี่ยน ได้ย้ายไปทำทีมให้กับทาง นนทบุรียูไนเต็ด ก็ ยังมาร่วมการแข่งขันในรายการดีๆอย่างนี้ ทุกครั้งและก็ทุกปี เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการที่เหมือนกับส่งเสริมให้กับเยาวชน ใน เป็นแบบรากหญ้าซึ่งไม่ค่อยได้รับโอกาสจากในกรุงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ซึ่งมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เปิดโอกาสให้กับ เยาวชนได้มา ร่วมสร้างประสบการณ์และก็เสริมสร้างพัฒนาทางด้าน basic เทคนิคหรือว่าการเล่นกีฬา ซึ่งไม่ได้เน้นถึงผลการแข่งขันแต่เน้น การพัฒนาแล้วก็ความสามัคคีของผู้ปกครองของทีมและก็ของเด็กๆเพื่อไปสู่การพัฒนา ในวันข้างหน้าซึ่งผมมองว่า น้อยคนมากที่จะให้ความสำคัญกับรายการเล็กๆแล้วก็คุณปอสเต็กซึ่งยอมรับว่าเป็นบุคคลที่เสียสละ จนทุกวันนี้ก็ เด็กๆหลายๆคนก็จาก เวทีเนี้ยก็ก้าวไปสู่ติดทีมชาติในบอลเยาวชนหลายคน บรรยากาศมันเหมือนกับ ที่เราได้ย้อนยุคกลับไปในสมัยที่เราเป็นเด็กๆแต่ว่าตอนนั้นเราไม่มีโอกาสได้เล่นกีฬาแบบนี้แต่ครั้งนี้ต้องขอบคุณฝ่ายจัดการแข่งขันที่มาจัดในบรรยากาศซึ่งเป็นถามว่าสนามอาจจะไม่ใช่ดี 100% แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมีการจัดเตรียมและวางแผนงานเพื่อที่จะรองรับเด็กๆเกือบ 30 กว่าทีม 32 ทีม ซึ่งจะเทียบไปแล้วก็เป็นหลายร้อยคน แล้ว ฝ่ายจัดการแข่งขันก็มุ่งเน้นในการที่จะพัฒนาจริงๆแล้วก็มีการ พูดง่ายๆหลังจากเลิกแล้วก็ยังจะมีการจัดเลี้ยงอาหารให้กับเด็กๆอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าผมตั้งแต่นั้นมาก็ยังไม่ค่อยได้รับ ไม่ได้เคยได้เห็นการจัดการแบบนี้บ่อยๆเพราะฉะนั้นจึงอยากให้ผู้ที่ มีกำลังในการสนับสนุนสามารถที่จะ ในการที่จะเป็นอะไรที่มาช่วยกันในการส่งเสริมบอลเด็กๆของเราให้ได้มีเวทีในการที่เราจะพัฒนาของเขาต่อไปนะฮะ
โค้ชวันนี้พาทีมอะไรมาครับ
สวัสดีครับผมทีมดากอนจูเนียร์พลจากขอนแก่นนะครับเป็นเด็กอยู่ในพื้นที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นซะส่วนมาก
เป็นไงผลงาน
ผลงานยังไม่เป็นที่พอใจพอสมควรนะครับเพราะว่าอีสานกับระบบทีมในภาคกลางรูปแบบการเล่นยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แล้วก็ประสบการณ์ความนิ่งนะครับเพราะว่าการเอาเด็กแถวบ้าน ในพื้นที่เอามาสร้างเพื่อให้ห่างไกลยาเสพติดให้เอาแนวทางกีฬาของฟุตบอลเข้ามาเป็นอาชีพหนึ่งของในชีวิตประจำวันเขาได้แล้วก็สิ่งสำคัญคือเรื่องการศึกษา ครับผมก็สามารถที่จะต่อยอดได้
เก๊ลุ้นอยู่12 ปีมันเกิดอะไรขึ้น
ขอบคุณมากครับก็
เรายิงนำเนี่ย
ยิงน้ำอยู่แต่ว่าด้วยความนิ่งที่ผมบอกนะครับประสบการณ์
จะหมดเวลาแล้วนะ
ถูกต้องครับ
พูดดิ
ก็ด้วยความนิ่งประสบการณ์และต้องเรียนรู้ให้ถึงกับการผ่านแรงกดดันจากเกมลุกเราเล่นเกมรับเราต้องผ่านการกดดันจากเกมลุก ให้ได้ ของผมเนี่ยนะครับส่วนมากจะเป็นเด็กอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเด็กอยู่ในพื้นที่เลยหลักๆประมาณ 70-80% ผมซ้อมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ซ้อมอยู่2สนามก็จันทร์อังคารผมซ้อมอยู่ที่สนามเมืองพลขอนแก่นอีกพุธพฤหัสศุกร์ผมจะไปซ้อมอยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่นก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
อยู่กับเด็กๆมีความสุขนะ
มีความสุขครับก็ อยู่ตรงนี้มาเกือบ10 ปีแล้วก็สามารถส่งเสริมและต่อยอดให้เด็กเข้าสู่องค์กรที่สูงขึ้นโรงเรียนที่สูงขึ้นพ่อแม่ผู้ปกครองก็เห็นความชัดเจนที่ลูกเราเนี่ยได้มาเรียนอยู่ที่สถาบันและความฝันของลูกเราพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นส่วนสำคัญมากที่สุดที่สามารถดึงเด็กๆออกมาจากสิ่ง ยาเสพติด เข้ามาสู่ระบบขององค์กรเขาแล้วก็ส่งต่อยอด เด็กเข้าไปสู่ นักกีฬาสายอาชีพได้เป็นอนาคตของทีมชาติไทยไปในอนาคตครับ
ทีมที่สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับเป็นโค้ชจิมมี่นะครับจากจังหวัดขอนแก่นนะครับเดินทางมาแข่งขันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับถือว่าเดินทางไกลนะครับแต่ก็ได้ประสบการณ์นะครับสำหรับรายการนี้นะครับนอกเหนือจากทีมต่างๆแล้วนะครับก็ยังมีทีมจากราชบุรีจากจังหวัดพิจิตรมาร่วมการแข่งขันฟุตบอลงานวัดวันนี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามบทสัมภาษณ์นะครับและเราพักเบรกไปเลยนะครับในเบรกหน้านะครับไปติดตามนะครับมีรองผู้ว่าจังหวัดสุพรรณบุรีมาร่วมกิจกรรมด้วยครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
โค้ชครับเรียนถามวันนี้เอารุ่นไหนมาครับ
ส่วนใหญ่เด็กก็จะเป็นแยกเป็นเด็ก 11 ชุดหนึ่งแล้วก็เด็ก 12 ชุดหนึ่งส่วนแนวทางวิธีการได้ลงเล่นคือให้รุ่นน้องได้ดูศึกษารุ่นพี่ลง quarter แรกก่อนเสร็จแล้วพอ quarter ที่2ให้รุ่นน้องลองไปทดสอบฝีมือในสนามบ้างเพื่อเขาจะได้เกิดพฤติกรรมในการที่จะมีแรงผลักดันมีแรงกระตุ้นอยากเล่นให้เก่งเหมือนรุ่นพี่ แนวทางการส่งการแข่งขันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ
ซ้อมที่ไหนครับผม
ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่สนามสาย3อารีนาถนนพุทธมณฑลสาย3ครับ ก็จะซ้อมวันจันทร์ถึงวันศุกร์เสร็จแล้วเสาร์อาทิตย์ก็จะหาโปรแกรมอุ่นเครื่องพาไปทำการคัดตัวประมาณนี้นะครับ
มีเด็กกี่คนครับ
ก็มีเด็กอายุตั้งแต่ 9 ขวบจนถึง 13 ขวบการราวๆประมาณ 40-50 คนครับ
ในการฝึกนี่คือเราบ่มแล้วส่งต่อหรือว่าทำยาว
ใช่ครับก็คือแนวทางคือว่าฝึกพัฒนาเทคนิคทักษะก่อนให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคพื้นฐานในการเล่นบอลพอเสร็จแล้วปุ๊บก็หาเวทีการแข่งขัน พร้อม ในส่วนหนึ่งก็จะเริ่มพาออกทดสอบวิธีการคัดตัวแล้วเพราะว่าจุดหมายปลายทางของเด็กคนนี้คือว่าเขาจะต้องไปต่อยอดในระดับโรงเรียนบ้างอะคาเดมี่ของสโมสรบ้างก็แล้วแต่ระดับความสามารถของน้องๆที่จะสามารถไปถึงณจุดนั้นครับ
ฟุตบอลวัดรายการนี้มากี่ครั้งแล้ว
ก็เริ่มมาตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยครับ รายการอื่นก็ร่วมด้วยรายการนี้ก็ร่วมเป็นประจำทุกปีหนึ่งได้เห็น การจัดการ ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ทางทีมงานจัดด้วย มุ่งที่ว่าให้เด็กได้พัฒนาจริงทั้งรูปแบบการแข่งขันวิธีการเล่น มีของมามอบให้เป็นกำลังใจให้เด็กๆแล้วก็ได้เห็น หลายๆคนครับตั้งแต่สนามแรกแล้วผ่านเวทีรายการนี้ ติดทีมชาติบ้างเยาวชนบ้างเยาวชนอะคาเดมี่บ้างโรงเรียนสโมสรบ้างก็คืออยากให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ ในสมาคมฟุตบอลหรือว่าในระดับเยาวชนเนี่ยได้มาลองดูช้างเผือกบ้างช้างเผือกยังมีอยู่ในป่าภูทรจริงๆอยากให้โอกาสเด็กกลุ่มนี้ได้มีโอกาสเข้าไปสู่ กระบวนการฝึกซ้อมที่มันเป็นระบบ
พอดีทางบางพยอมบางทรายนะครับ จะสอนเด็ก8ขวบถึง16ปีครับสอนโดยการที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเราจะมีค่าน้ำต่อเดือนคือขอเก็บแค่300 บาทต่อเดือน ทุกสนามครับเขาจะเชิญไปเพราะว่าทีมบางพยอมบางทรายเนี่ยจะ ก่อตั้งกันมาหลายปีแล้วเกือบ10 ปีนะครับโดยการนำของโค้ชเกเมื่อก่อนนี้พอดีตอนนี้ท่านไปอยู่นู่นไป16 ปีไปแข่งที่สระบุรีเขามอบหมายให้ผมมานี่ก็เลย พาเด็กมาที่นี่ก็ทั้ง ค่าใช้จ่ายต่างๆเด็กไม่ต้องอะไรเลยเราก็ ทางสโมสรจะมีเงินค่าสมัครให้ ส่วนค่ากินค่าอะไรนี่ผู้ปกครอง จะช่วยกันออกตอนนี้16 ปีเนี้ยทางจังหวัดพิจิตรจะขอให้ไปเล่นเป็นตัวเยาวชน ทีนี้เรา เราไม่เอา เพราะว่าเด็กมันเสียโอกาสพอไปติดตัวลีกปั๊บมันจะเป็นตัวนับทันทีเลยผู้ปกครองเนี่ยท่านไหนที่จะมาเรายินดีที่รับคือค่าใช้จ่ายต่อเดือนคือ300 บาทนี่เป็นค่าน้ำเราซื้อน้ำซื้อนมซื้ออะไรให้เด็กแล้วก็ตอนนี้ได้รับ การสนับสนุนจาก ทางสท.ของ เทศบาลตำบลหัวรอ ให้เงินสนับสนุนมาด้วยแล้วก็เงินผู้ปกครองที่ ใครมีก็หารายได้มาช่วยกันอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเด็กก็จะขึ้นไป ตอนนี้รู้สึกว่าจะไป หลายสโมสรจับตามองนะครับก็เลยตอนนี้ปั้นเด็กตอนนี้10 ปีตอนนี้14แข่งอยู่ที่พิษณุโลกครับ
เป็นโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลใหญ่ครับอยู่ราชบุรีครับ
ผลงานเป็นไงบ้าง
อ๋อดีน่าจะมาจากเล็กน่าจะเด็กถึงเด็กยังไม่ค่อย100%แล้วก็เราโดนหนึ่งก่อนวัดคู่มาเกม2เราชนะแล้วแล้วก็เกม3ด้วยชนะแล้วตอนนี้รอคู่ นี่ก่อน
ดูผล
ใช่ครับ
ประเทศยูกับประเทศเรา มีฟุตบอลแบบนี้ใช่ไหมบอลวัดประเทศยูมีไหม
นะประเทศกานาไม่มีผมมาจากที่กานา ไม่มีเด็กแบบนี้ ไม่มีเวลา มีเด็กถูอันเดียวอายุ20กว่าอาจารย์เราไม่เคยจับเด็กแบบนี้ใช่ครับ
ปูพื้นฐานเด็กให้แน่นก่อนครับเพราะตอนนี้ฟุตบอลสามารถเลี้ยงอาชีพได้แล้วทุกวันนี้จะปูพื้นฐานทั้งการมารยาทในการแข่งขันแล้วก็เบสิกพื้นฐานนะครับในการเติบโตเนี่ยให้เด็กมีความสามารถ รู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลมากกว่าเดิมนะครับรายการนี้โรงเรียนอนุบาลเข้ามาร่วมแข่งขันปีที่2
ปี2แล้ว
ครับปีแล้วก็เข้ารอบประเทศเหมือนกันรุ่น 12 ปีครับปีนี้รุ่น 10 ปีได้เข้ารอบประเทศก็โอเคครับถึงตามเป้าครับ ตามเป้าครับ
แถวหน้าเด็กๆครับเอามือเท้าที่เข่าครับมือเท้าที่เข่า
ย่าอย่าบังให้โตโน่
นะครับในนามของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลกับใหญ่นะครับรู้สึกภาคภูมิใจกับเด็กๆนะครับที่มาคว้าชัยชนะนะครับซึ่งเล่นด้วยความทุ่มเทแล้วก็เล่นเป็นทีมนะครับต้องขอขอบคุณไปยังผู้ปกครองด้วยนะครับที่มาเป็นแรงใจเชียร์ให้กับเด็กน้องโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลกับใหญ่ครับขอบคุณครับ
การจัดการแข่งขันครับอาจารย์ครับ
สำหรับการจัดการแข่งขันนะครับเด็กๆของเราจะพูดถึงรายการนี้มากนะครับอยาก จะมาเล่นอยากจะมาแข่งขันอยากจะมาโชว์ฝีเท้านะครับขอชื่นชมฝ่ายจัดนะครับจัดได้ดีเยี่ยมมากนะครับแล้วก็หวังว่าปีหน้าเราจะส่งทีมเข้ามาแข่งขันอีกครับผมขอบคุณครับ
1 2 3
ยังไม่ได้มอบถ้วยรางวัลเลยเดี๋ยวใจเย็น
ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับทั้งสองทีมเล่นด้วยกัน ดีกันทั้งสองทีมนะครับก็ถือว่า ทำให้นักกีฬามีการพัฒนาในเรื่องของการแข่งขันนะครับ
ฝ่ายจัดการแข่งขันเป็นไงบ้างครับฝากด้วย
ก็ชื่นชมนะครับในเรื่องของ การจัดแข่งขันในครั้งนี้นะครับทำให้เด็ก ได้มีการพัฒนา ให้มากยิ่งขึ้นครับ
จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อ ขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส